จะได้กินลูกไหม ไม่ติดลูกเลย ลูกไม่ติด ต้นบุก ต้นบุก ต้นอะไรเนาะนี่ สวน แม่น้ำเพชร ปลูก ต้นไม้เพิ่ม อันนี้มะม่วง ธรรมชาติค่ะ อันนี้ต้นสาคู อันนี้สาคู สาคูปีนี้ยังไม่ขุดนะคะ นี่สาคู ต้นผักหวานกับต้นลำไย อันนี้ อันนี้ต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ผักหวาน อันนี้ อันนี้ผักหวาน นี่เราจะเอาต้นมะขามออก มะขามต้นนี้ไม่มีฝัก ฝักก็ไม่มี มีแต่ยอด ใบเต็มเลย เราจะเอาออก เราจะเอาใบ เอาต้นออก ลานกิ่ง ต้นนี้ ต้นนี้นี่ดกมากค่ะ เนี่ย ทั้งดกบ้าง แล้วก็มี อ่า มีกล้วยไม้ กล้วยไม้เต็มต้นเลย กล้วยไม้ กล้วยไม้เต็มเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม เข้ามารับชม คลิปแม่น้ำเพชร ให้กำลังใจแม่น้ำเพชรนะคะ เห็นไหมคะกล้วยไม้ เห็นไหมคะ เนี่ยกล้วยไม้เต็มเลย สวยมากเลยค่ะ ช่อยาวยาว กำลัง เห็นไหมคะ สวยมาก แค่นี้ก่อนนะคะ